อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ คนเก่า คนเดิมๆเสียงหล่อๆนะครับ ลาไฟโลครับ ตอนนี้ อ่าคุณคุณคุณคนต้องสงสัยกันนิดนึงนะครับทำไมอยู่ดี cast Resident Evil อยู่ดีอยู่ดีมา cast .A แถมไม่ใช่ .A ธรรมดาเป็น .A Imba ด้วยนะครับ ก็พอดีว่าเพื่อนผม อ่าวันนี้ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะครับอ่าแนะนำตัวหน่อยสิครับ ชื่ออะไรครับ
อ่า ต้องปล่อยครับจบครับ
อ่าปล่อยเขาไปครับชื่อ bakupon อันนี้จริงผมจะบอกชื่อจริงเขาเลยนะครับ แต่เขาโวยวายไม่ยอมนะครับแหมคงจะคึกมากครับคงจะอายนิดนึงครับกับการประกาศชื่อจริงของตัวเอง อ่านะครับ มาเลือกตัวกันนะครับ ก็แบบว่าไม่มีอะไรมากหรอกเล่นแต่ไบโอมก็ต้องมีเบื่อบ้างเออมาผ่อนคลายเล่น .a ไม่ใช่ .a ธรรมดา .a อิมบาเนี่ยครับแน่นอนครับ หลายครั้งด้วยกันนะครับ แน่นอน แน่นอน ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ครับ อุ้ยโทษเลยไปดันพูดคำพูดของคนอื่นมา ไม่ได้ไม่ได้ครับเออช่างมันครับเมื่อกี้คิดว่าผมไม่ได้พูดแล้วกันนะครับ ลืมลืมไปบ้างก็ดีนะครับสำหรับ channel นี้ มีแต่เรื่องสนุกสนุกครับไม่ต้องคิดมาก วันนี้ผมก็จะมาเล่น Butcher สายดันป้อมนะครับ อันนี้เป็นการซุ่มโจมตีของ Butcher นะครับใน map ในด่าน Imba นะครับ เดี๋ยวจะรู้กันนะครับว่ามันมันขนาดไหนเอาล่ะโอเคนะครับ เราจะมาดู Butcher กันครับ first blood ต่อศูนย์นาทีครับ ใครจะทำได้ เอ้ย no no โอ้โดนฟาเธอร์ไปเลยครับ โดนเลยเอาล่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้นี้เสียงเกมมันดังมากผมก็เลยเข้าไปเบาเสียงเกมนิดหน่อยครับแต่คราวนี้ผมสัญญานะครับว่าผมจะต้องฆ่ามัน ไม่ fail สองรอบติดเป็นไปไม่ได้แถม mana หมดแล้วด้วยวิแย่เลยกำเบยกำเบยโทษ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 
บาย
เป็นไปไม่ได้ครับ first blood แล้วครับ โอ้โห ดูสิครับ bakupon มัน first blood ไปแล้ว
ดาว
มันแย่ง first blood ผมไปครับ
เกล
อือหือมันโอ้โหมัน double kill ด้วย โอ้ยยอมรับไม่ได้ครับ
ยังไงจะได้อุตส่าห์ใส่แอมบอกไม่ได้
แน่นอนครับ รู้สึกจะช่ำชองมากเลยนะครับ เนี่ยเอาล่ะโอเคนะครับ คราวนี้แหละผมมั่นใจว่าผมต้องฮุกมันให้ได้ครับ ไม่อย่างนั้นมันจะอยู่ไม่ได้ครับหลายครั้งด้วยกัน พวกเราที่อยู่ตรงนี้ แน่นอนเฮ้ยเฮ้ยมันมันหลบได้อ่ะ เออเหมือน โอ้โห คุณ bakupon ครับสุดยอดเลยครับ คุณมีเทคนิคบอกแฟนๆอะไรบ้างครับ เทคนิคอะไรในการบอกแฟนๆบ้างครับ คุณแบงค์ครับ
ไปครับ
มีอะไรบอกแฟนๆบ้างครับตอนนี้ เออไม่ช่วยด้วย
โอ้
เอ้ยนี่จะจะตายแล้วมา
ไอ้ เบเกอร์ไอ้อติมากไหน
เออ อ่าไม่เฮ้ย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 เออไม่
ปาดปาด
ไอ้ไอ้ผมรอด ผมรอด ผมรอด
ไอ้รอได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเป็นเปิดมองสิเปิดมองเปิดมองการการไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วเอ๊ะ
เฮ้ยในที่สุด bakupon ก็ตายครับ โอ้โหนี้นับว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากในประวัติศาสตร์ของเรานะครับ ในที่สุดเพื่อนเราก็ตาย เพื่อนตายครับ เพื่อนตายเออโอ้โห ตายคู่ครับ เหลือเชื่อ เป็นไปไม่ได้แต่มันก็เป็นไปแล้วครับผมไม่แคร์ด้วย
อ่า ไม่ไม่ได้
ปล่อยเขาไปครับคุณ bakupon ก็ดูแลตัวเขาเองได้ โอเคครั้งนะครับตอนนี้โอ้โหเล่นมาผ่านไปห้านาทีเวลสองเวลไม่ไปเลย hook มันไม่ได้เลยครับไม่รู้มันรู้มากหรืออะไรแต่ตอนนี้ผมมั่นใจว่าผมต้อง hook มันได้แต่เลือดมันไม่ลดเลยอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงเอื้อ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเอื้อ
เจอเหยื่อ
อะไรนี่ป้าอ่าโดนแลกเลือด
เจอเหยื่อเหยื่อนายเจอเหยื่อื้
เอ อ bakupon คุณ bakupon ครับพี่มังค้างผมเลยครับผมมีอะไรจะ
ไปครับ จะตายแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณค่อยเติมเลือดเอาก็ได้ระหว่างสู้
ว่า นี่ยังไม่ได้ออร่าดุดเลือดเลยนาย
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรครับคุณ
ไปไง
bakupon โหได้สบายแล้วครับอยู่ข้างๆผมแหละตอนนี้คุณคิดว่าผมเป็นใครครับผม
เออเชื่อ
<laughs> ผมเป็น Butcher สายดันป้อมนะครับเอ้ยอย่าบังดิ เออไม่ อ่าลุมลุมกินมันลุมกินมันลุมกินมันอ่า เอาละนะครับกลับมากันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวมันจะไร้สาระเกินไปครับผมผมเริ่มจะหงุดหงิดนิดๆแล้วเหมือนกันนะครับคราวนี้ผมจะเอาจริงแล้วครับผมจะทำตามที่ ตอนนี้มันแฟนหลายคนก็คงจะเริ่มเบื่อกันแล้วครับเออ Butcher คุณไม่ได้สักทีเล่น Butcher ภาษาอะไรเนี่ยคนเล่นโอ้ แต่คุณไม่รู้หรอกครับว่า Imba Butcher มันเล่นลำบากขนาดไหน
เห็นไหมครับอูคลิปหนึ่งตัวเว้ยแมวแม่งเล่า
<laughs> อ่าเออใจเย็นอ่า
เอ๊ะ
อ่าโอเคนะครับตอนนี้ ผมรับรองนะครับว่าผมจะต้องฮุกมันได้ผมหลบอยู่ในป่าอย่างเนียนไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนะครับโลกก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนตอนนี้
อะไรนะ
มาเป็นหนึ่งเดียวกันเถอะอ่า
ได้แล้วไม่ได้
ตึงเย้ครั้งแรกตัวแรกของผมตัวแรกของผมครั้งแรกของผมโอ้โห วิ่ง
เย้
เอาล่ะตรงนี้นะครับผมจะสาธิตวิธีแกล้งเพื่อนแบบง่ายๆให้นะครับ แต่ผมว่า
จะตายแล้ว
สาธิตวิธีช่วยเพื่อนดีกว่าครับตรงนี้ตรงนี้นะครับคุณจะเห็นนะครับไอ้สองตัวสามตัวนี้มันกำลังอยู่กันถ้าคุณเล่น Butcher ในโหมด Imba คุณสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ คุณสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็เอาไปกินตายไหมตายไหมจะตายก่อนหรือว่าเอาเราแยกเอาเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่พลาดได้อย่างหนักเลย
เจอทำงานหน่อย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เออเลยฮุกซี่ฮุกมันฮุกนกมาก็ได้หน่อยนั่นแหละเยี่ยมมากเอาหมูกิน
โหยคุณทำอะไรกับผมเนี่ยโอ้ยทำไงล่ะครับคุณดอกบอล นี่คือสภาพการตอนที่เราตะลุมบอลนะครับเราจะต้องทำอย่างนี้ครับถ้าคุณเล่น
มาตัวหนึ่ง
Butcher เป็น
โอ้
เอือไม่กูเล่นไม่เป็นเอือ
โอ้
เพื่อนตายเลยก็ขอ Fail เลยตรงนี้เอือ
แรงมาก แรงมากอ่ะ
เอาละนะครับนี่จะเป็นชะตากรรมสุดท้ายของยูซ่านะครับดูนะครับไม่น่าเชื่อมันรอดมาได้
ฮุกสี่ฮุกเลยเนี่ยตอนเนี้ยฮุกตอนมันวิ่งกลับบ้านเนี่ยโอ้โหเอาเลยเอาเลยเอาเลยมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้นก
ไอ้เอาลูกทำไม
ได้นก
เฮ้ยไม่หิวข้าวไม่อยากกินนกไม่อยากกินนกต้มเนี่ย
เอ้ยตอนนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
บ้านกู โอ้ยจุงเบยโอ้ยจุงเบยตายแล้วจุงเบย
เออไม่น่าเชื่อบัตบัตเชอร์สู้ไม่ได้
ตายแล้วเออจะนอนอ่ะจะนอนอ่ะเฮ้ยจะนอนอันตีโอ้ยจามอ่ะจามอ่ะ
ไม่ ไม่บัตเชอร์กูรอดไอ้เหี้ยกูรอด
เอาดู อะไรวะทำไมมันแรงจังเลยนาย
ทำไงได้เลยครับ
ดันป้อมหน่อยสินาย
ไม่ได้ครับมันอันตรายเกินไปครับตอนนี้ผมเป็นบัตเชอร์นะครับ
เอาเร็วเลย ไอ้ดันป้อมไงนาย
ฮ่าฮ่า
ตาย
ฮ่าตุมตุม
โอ้ยโอ้
อ่า
เดี๋ยวเราตายแล้วนายโอ้มากันเต็มเลยอู้ตา
เออ มึง
ดึงมาสักคนสี่ตะเลเยอร์อยู่คนเดียวแล้ว
เออ
เอาคิลลิ่งสปีเอาใครตาย
เอ้ยอันนี้ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า ทำไมพานี้บอทมันรู้ไต่เราหมดเลยแถมฮุก Butcher นี่เบา Butcher นี่เบาจะไม่รู้จะพูดยังไงอะแบบเบาไว้ต้มกินได้เลยอะเออนี่เออนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพื่อก่อนนะฮะเวลอะไรเนี่ย อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยอมแพ้ไม่ได้นะครับคุณ บาคุณปอนแฟนๆรอดูอยู่นะครับตอนนี้
โอ้ยโอ้ย พยายามอยู่ฮะพยายามอยู่
เออบาแหลกแตกบัตเชอร์ไม่ได้คิวใครเลยอือ
เอ้ยเอ้ย พี่ช่วยบวกหน่อยพี่เดี๋ยวเรายื้อเรายื้อบิดแบบ เอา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 ไอ้
เออ
โอ้โหโอ้
โอ้โหไม่กล้าวิ่งเข้าไปครับตอนนี้เออ
ไปไหนนายไอ้อ่า
ขออภัยด้วยครับบัตเชอร์รักชีวิตเป็นเหมือนกันครับโอ้ตกรรมเบย
อือจะแพ้แล้วนาย
ไม่ได้ครับเราจะยอมแพ้ไม่ได้นะครับแฟนๆรอดูชัยชนะของเราอยู่นะครับตอนนี้
โอ้ยบ้าไปแล้วบูชเชอร์ไม่ทำอะไรเลยเข้าบ้านก็ได้หนทางเดียว
ไม่เป็นไรเออโอ้โหเลือดมันไม่ลดเลยอะครับ
นั่นแหละ ไอ้รถบ้านหายไปครึ่งหลอดนั่นน่ะ
อ่า
ดีมากเก็บเวลไปโอ้ยบ้านบึ้ม
เราจะยอมแพ้ไม่ได้นะครับแฟนๆกำลังดูคลิปของเราอยู่นะครับตอนนี้
นี่อัตเตอร์อีกแล้วอ่ะอ้าว
เออ ขอโทษด้วยที่ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
แรงอ่ะ
แรงงา
แรงมากอ่ะโอ้โหของขึ้นนำไปแล้วนายทำไงดี
ไม่รู้เหมือนกันครับ คุณบาวพร
ไงเนี่ย เอาเบเซอร์มาดีเนี่ย บ้านบึ้มแล้วนายบ้านข้างในจะบึ้มแล้วนายเฮ้ยนาย
เราจะยอมแพ้ไม่ได้นะครับ
พยายามอยู่อ้าบุญเจอ
เออ โดนคลิปตีตาย
ไม่น่าเป็นไปได้บุญเจอนี่อะไร
อ่าขออภัยด้วยละกันนะครับ
โอ้สเปกเตอร์มาแล้วเนี่ยโอ้
อย่าบังสิครับอย่าบังการฮุกของผมสิครับโอ้โหหลีกทางไปสิอุ้ยจะบังทำไม
บัง ที่บังมึงอะบังทางกูเอง
เอ้ยพูดมึงอย่างนี้ได้ไงครับอยู่ในรายการนะครับโอ้
โอ้กีฟตีแรงมากอ่ะโอ้โอ้โอ้ยเลือดหายอ่ะนาย
ทำไงดีครับตอนนี้
เออทำงานหน่อย
โอเคครับ
โอ้ดูเลย
ผมต้องข้ามมันให้ได้ครับ
โอ้โอ้ยแม่งแพ้แน่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
เป็นไปไม่ได้ครับตราบใดที่ป้อมเรายังไม่แตกเรายังไม่แพ้ครับ
นะฮะ ดูสิฮะบ้านคุณจะบึ้มเลยฮะทำไงดีฮะ
อย่าไปกลัวมันครับ
เข้าไปตายกับพักนะฮะ
อย่าไปกลัวมันครับ
อย่าไปกลัวนะนะฮะนะครับไอ้เจี๊ยบ
นะฮะ
ดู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 โอ้โหขนาดดูเลือดยังไม่ขึ้นเนี่ยโอ้โหตายตายอย่างนี้โอ้โห แอบ
funny ครับ funny น่ารักครับตอนนี้
น่ารักโดนร่างแยกจะฆ่าคนจะโดนร่าง
ไม่นะครับบาแหลกจะจะแตกมันจะเป็นมันเป็นไปไม่ได้ครับมันมันมันไม่น่าจะแตกได้ครับตอนนี้โอ้คลิปตีอย่างหนักเลยครับอ่ามาเอือ
ตาย
ไม่ ไม่ ได้อยู่อ่ะ no
ไอ้ บ้านแตกอะฮะบึ้มเยโด
อ้าวแล้วครับ <laughs> ก็ อย่าไปใส่ใจเลยครับคลิปนี้
โอ้
เล่นเป็นความฮานะครับ
ไม่เห็นจะหาเลย
<laughs> อ่าไว้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ To be continue ครับ หลักนะจุ๊บจุ๊บ